หลังจากที่ทดสอบนะครับ ตัดวัสดุที่มีความเหนียวนะครับ อย่างเช่น ต้นกล้วยหรือก้านกล้วยนะครับ ก็ตัวที่ทำตัวกันหญ้าพันคอก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ใช้ได้ดีเลย จุดของผมเนี่ย ผม มามุ่งประเด็นไปที่มันจะเข้าตัวหญ้านะครับ จะเข้าไปในร่องด้านในนี้นะครับ ซึ่งก่อนที่ยังไม่มีไอตัวปลอกกันตัวนี้นะครับ ก็หญ้ามันจะเข้าไปยัดข้างในนี้แล้วมันก็จะทำให้มันฝืดนะครับ ถ้าสะสมมากๆ ส่วนไอ้หญ้าที่พัน ตรงนี้นะครับก็ผมไม่ซีเรียสเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันจะไม่ค่อยสร้างปัญหาสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ ผมจะเว้นระยะระหว่าง ด้านบนกับด้านล่างเนี่ยไว้สักหน่อย ถ้ายิ่ง ชิดกันมากเนี่ย ในการซ่อมบำรุงหรือว่าการดึงหญ้าออกเนี่ยมันก็จะยากนะครับ อันนี้ก็จะพอเอาครีมหรือดึงออกได้นะครับ แต่ประเด็น ผมเพียงแค่อยากจะไม่ให้มันเข้าไปข้างใน นี้เท่านั้นเองนะครับ ส่วนไอ้รูเนี่ยต่างๆเนี่ยก็เพื่อที่จะไว้คลายพวก ผุ่นฝงดินออกนะครับ ก็เลยต้องเจาะรูไว้อย่างนี้ โอเคก็ถือว่า <coughs> ทดสอบ แก้ไขจุด ด้อยตรงนี้ออกไปได้เรียบร้อยแล้วนะครับ